ป้าดพี่น้องมาพอนี่แม่นหยังบุนี่ กินบ่เป็นครับ นี่ นี่นี่นี่พออีกแล้วพี่น้องนี่ โอ้ดอกจูมงามครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้ วันนี้มาพาพ่อแม่พี่น้องเก็บเห็ดตะดนนะครับ ผมกับผมคือเก่าแล้วครับ มอด อีสานสตอรี่ครับ วันนี้มาพาเห็ดเผิงขมครับ ได้เห็ดเผิงขมเห็ดเผิงหวานกับเช้านี้แล้วพี่น้องเอ้ย มารอรุ่นมันๆครับ พออีกแล้วพี่น้องนี่นี่ยางมาออกดน นี่ครับ งามครับ อ๋อพี่น้องพ่อเห็ดยังบุนี่ ดอกขาวๆครับคุณ เต็มเลยครับ เบามันดอกบ่กล้ากินครับนี่ พออีกแล้วพี่น้อง อืม นี่ครับนี่ เบิ่งงานครับ เห็ดเผิงหวานผม คือดอกหน่อย ครับ นี่บลามูมัน เห็ดดอกนี่ มาคือผู้เดียวพี่น้อง บ่มีมูมันเลย ไปครับ อ้าพออีกแล้วพี่น้องเห็นบ่นี่ เห็ดหยังบ่พี่น้องดอกคือกันครับนี่ บ่มีคนกิน โอ้เสียดายเสียดายเห็ดหยังบ่พี่น้องออกเต็มเลย อ้าพอแล้วพี่น้อง โอ้ดอกงามครับ นี่ โอ้ยเอาดอก โอ้ สองดอก พี่น้อง ดอกนี้งามครับ พี่น้อง เห็ดเผืองหวานนะครับนี่ อยู่น้ำนี่แหละ ไปครับ มาพออีกหนึ่งดอกหนึ่ง อยู่ข้างโน้นนี่ มีคนเห็น มาพออีกหนึ่งดอกหนึ่ง อยู่ข้างโน้นนี่ มีคนเห็น ป้าดพี่น้องมาพอนี่แม่นหยังบุนี่ กินบ่เป็นครับ บ่เอาโอ้พออีกแล้วพออีกแล้ว สั่นเล็กน้อยเด้อครับขา ตั้งกล้องไว้โอ้พี่น้องนี่ เห็ดหยังบ่นี่ พี่ ไงไงเอาคือเขาครับ นี่ครับ โอ้ คือละบัด ไปครับ โอ้ นี่นี่นี่พออีกแล้วพี่น้องนี่ โอ้ดอกจูมงามครับ ครับลงมาจากน้อยพออีกแล้ว ยืนตีนฟังบ่นี่โอ้ยงามครับพี่น้อง โอ้ กำลังบานครับ สวยครับสวย พุ่น นี่ อ๋อ เห็นบ่ล่ะ นี่ ฮะ พ่ออีกบ่ โอ้ ไหนอยู่นำกันบ่ อืม นี่แง่มันอยู่น้ำมูนี่แหละ พี่น้อง โอ้ข้อหัก งามงาม นี่อีกดอกนึงพี่น้อง โอ้ย พุ่น ไหนครับ ป้าดพี่น้องเห็ดหยังบุพี่น้องเพีย อากลากอยู่ โอ้โห กินได้บ่บุคันกินได้ผมเก็บเลยนี่ เอ้ย หลายครับ โอ้ยดอกนี้พี่น้อง เอามันเห็ดไตเบี้ยเจียว เห็นบ่ โอ้ อ้าตัว นี่พี่น้อง อืม ทำไมมันไม่เหลืองล่ะ อืมบ่เหลืองพี่น้อง ไปครับ โอเคพี่น้องเช้านี้ มันอีกแล้วครับ เบิ่งลวดเนาะ พอได้กินครับ นี่ครับชีวิตบ้านๆหาอยู่หากินครับ คันมาคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามมอดอีสานสตอรี่นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปกินให้พี่น้องเบิ่งนะครับไปหามาแล้วสิกินครับ สวัสดีครับ